จุดเด่นอำเภอศรีเมืองใหม่ ผังเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ มีวงเวียนซ้อนกันเป็นชั้นๆ และมีถนนแยกกันออกไปคล้ายกับใยแมงมุม ชั้นในสุดเป็นที่ตั้งของศาลหลักเมืองศรีเมืองใหม่ ตรงกลางเป็นเสาธงวงกลมใหญ่ตั้งตระหง่าน ประดิษฐานรูปปั้นหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระเกจิสายวิปัสสนากรรมฐานชื่อดังของประเทศไทย ตามคำขวัญที่ว่า ศรีเมืองใหม่ แดนธรรมประเสริฐ ถิ่นกำเนิดหลวงปู่มั่น ลือลั่นสวรรค์ภูหล่น ยลสวยหินผานางคอย ลอยล่องแก่งจุกาล งามตระหง่านเสาธงวงกลมใหญ่ บรรยากาศภายในสวนสาธารณะวงกลมศรีไตรสาร หอชมเมืองประจำอำเภอศรีเมืองใหม่ ย่านเศรษฐกิจอำเภอศรีเมืองใหม่ ประกอบไปด้วยตลาดสดเทศบาลอำเภอศรีเมืองใหม่ และศูนย์การค้ามากมายประจำอำเภอศรีเมืองใหม่ วัดบ้านนาเวียง ตั้งอยู่ในตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอำเภอศรีเมืองใหม่ วนอุทยานน้ำตกผาหลวง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่ที่บ้านนาเลิน ตำบลนาเลิน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี